ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับวันนี้งานชักพระคืนสุดท้ายนะครับ แวะมาหยอดเรือพระกันนะครับ วันนี้วันที่ 7 ตุลาคม 2563 ครับผม บรรยากาศค่ำคืนนี้นะครับ ตอนนี้ประมาณ 18:15 น.ครับ สีสันสวยงามมากครับยามค่ำคืน เป็นเรือพระสุพรรณหงส์นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ อันนี้ วัดฉโลก ศิลารามนะครับ สวยงามมากๆครับผม สวยสดงดงามมากๆครับผม ตรงนี้ท่าเรือนะครับหน้าวัดกลางเก่า พาไปชมบรรยากาศริมแม่น้ำตาปีกันครับ สุดๆครับบรรยากาศริมแม่น้ำตาปีครับผม สุราษฎร์ธานีค่ำนี้ อากาศเย็นสบายมากครับ ค่ำนี้นะครับ ประเพณีชักพระสุราษฎร์ธานีคืนสุดท้ายครับ บริเวณหน้าวัดกลางเก่านะครับ สวยงามมากๆครับ แลกเหรียญหน่อยครับ 40บรรยากาศสวยสดงดงามมากนะครับ ค่ำคืนนี้ นี่ครับ สวยงามจริงๆ วัดใหม่พัฒนารามนะครับ สวยงามจริงๆยังสามารถมาแลกเหรียญได้นะครับ วัดแหลมทองนะครับ สวยงามมากๆครับผม วัดแหลมทองครับรางวัลชนะเลิศสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครับผม สวยงามมากๆครับ รางวัลชนะเลิศนะครับ เป็นรางวัลชนะเลิศเรือพระขนาดเล็กนะครับ สวยงามครับ ลำนี้สี ขาวครีมวัดหัวหมากนะครับ สวยงามมากๆเหมือนกัน สีสันยามค่ำคืนครับ 7 ตุลาคม 2563 ชักพระสุราษฎร์ธานีคืนสุดท้ายนะครับ สวยงามมากครับ วัดโคนสุบรรณ หยอดเรือพระกันครับ สาธุครับ บรรยากาศบุญนะครับ สวยงามมากๆครับ
เจ้านั้นน้องนวลทอง ที่นวลทอง คนห่วง ใจมันปรารถนา ถ้าเธอมัน ตัดใจได้ดังว่า รักไปจากวันตาหมดปัญญาสนองดวงใจ โอ้ สนองน้องมาเก็บไกลทำกลมรักชมมองไม่
ไปกันต่อเลยครับ ยังมีอีกเยอะครับผม สวยงามครับ วัดบางงอนนะครับ วัดท่าสะท้อนนะครับ วัดท่าไทรครับผม หลวงตาผูกสายสิญจน์ให้เนาะ สาธุครับ วัดดอกกฐินนะครับ สวยงามครับ สำนักสงฆ์ไทรงาม ก็สวยงามครับผม ไม่มีลำไหนที่ไม่สวยเลยนะครับ อันนี้วัดอะไรเอ่ย วัดควนคีรีนะครับ สวยงามเหมือนกัน ตาเอ๋ใครเนี่ย
ขอท่านโชคดี
ป้าพร
ร่ำรวยเงินทอง
ขายทันหรือเปล่าเนี่ย
อย่าเจ็บอย่าจน ขอบคุณค่ะ
พยายามให้ทัน คิวยาวเลย
<laughs>
ขอเชิญท่านผู้ใจบุญแบ่งปันน้ำใจ
ขายดีขายดีจ้า
ผู้พิการอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณค่ะ ขอเชิญผู้ใจบุญแบ่งปันน้ำใจร่ำรวยเงินทอง
สวยงามมากๆครับ
อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะรวยขอบคุณค่ะ ขอเชิญผู้ใจบุญแบ่งปันน้ำใจผู้พิการทางด้านสายตา
สาธุลูกเน ครับผม ครับ
เท่าไหร่ก็ร่วมบุญได้ ขอท่านโชคดีร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน
บ้านควนเนียงอำเภอบ้านนาสารนะคะ ให้น้องๆได้ยินนะคะ
ใจ